โอเคนะครับเด็กครับ ต่อมานะครับสำหรับใน EP นี้นะครับ EP 3 นะครับ จะเริ่มที่ข้อ 94 นะครับมาดูกันเลยครับ ข้อ 94 เป็นยังไงบ้างนะครับ โจทย์บอกว่าถ้าใช้ออกซิเจน 6.4 กรัมนะครับทำปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์กับแก๊สไฮโดรเจนนะครับจะได้ไอน้ำปริมาตรกี่ลูกบาศก์เดซิเมตรที่ STP อันนี้ก็คือสมมุติว่าไอน้ำมีพฤติกรรมเช่นเดียวกับแก๊สสมบูรณ์แล้วก็กำหนด มวลอะตอมมาให้ แน่นอนว่า สารตั้งต้นนะครับของเราก็จะมีออกซิเจนใช่ไหมครับ ทำปฏิกิริยากับอะไรครับ ไฮโดรเจน ได้เป็นอะไรครับ ไอน้ำไอน้ำตัวนี้ก็คือ H2O แต่อยู่ในสถานะแก๊สถูกไหม อันนี้ก็คือ H2O ในสถานะแก๊สทีนี้ จากนั้นสมการต้องดุลก่อนใช่ไหมครับไฮโดรเจนเท่ากัน O ไม่เท่าเติม 2 กระทบไฮโดรเจนเป็น 4 ก็ต้องมาเติม 2 ตรงนี้ ถูกนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอัตราส่วนโมลที่ได้นะครับก็คือเลขสัมประสิทธิ์นี้นะ ก็จะเป็น 1 ต่อ 2 ต่อ 2 โอเคคิดไว้ จากนั้นโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้ ออกซิเจนมาถ้าใช้ออกซิเจน 6.4 กรัมก็คือตัวนี้ก็จะเป็น 6.4 กรัมสังเกตหน่วยเป็นกรัมนะ แล้วเขาอยากรู้อะไรครับอยากรู้ไอน้ำก็คือตรงนี้ ถูกไหมครับ ตัวนี้ที่อยากรู้ก็คือไอน้ำแสดงว่าเราก็ต้อง เทียบจาก 6.4 กรัมก็คือจากออกซิเจนไปเป็นไอน้ำแต่ถ้าเป็นหน่วยเป็นกรัมเนี่ยเราเทียบไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อน เป็นโมล ของออกซิเจนนะครับจะใช้โมล ก็ต้องรู้เลยครับ MW ซึ่ง O 2 ตัว O 1 ตัวเท่าไหร่ 16 O 2 ตัวเป็น 32 เพราะฉะนั้น 6.4 กรัมเนี่ยหาร 32 ใช่ไหม 6.4 หาร 32 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 0.2 ก็คือตรงนี้ก็เป็น 0.2 โมล ทีนี้เราก็เทียบได้แล้วในเมื่อเป็นโมลใช่ไหมครับเทียบจากอัตราส่วนไหนก็คือจากอัตราส่วน โมลข้างบน ในนี้เขาบอกว่าเป็น1 ต่อ 2 ใช่ไหมครับ1 ต่อ 2 แสดงว่าเป็น 2 เท่างั้นตัวนี้ก็ต้องคูณ 2 ขึ้นมา กลายเป็น 0.4 โมล เสร็จแล้วตอบได้เลยไหม ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการเป็น ลูกบาศก์เดซิเมตรซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสารทุกสาร 1 โมลนะครับที่สภาวะมาตรฐานเนาะ จะมีปริมาตรเท่าไหร่ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรหรือ 22.4 อะไรครับลิตรหรืออีกนะ 22,400 ลูกบาศก์เซน หรือสังเกตว่าตัวเลขเนี่ย มันเหมือนกัน มิลลิลิตร นะครับทั้งหมดนี้ต้องอยู่ที่สภาวะ STP เพราะฉะนั้นเวลาแปลงนะครับให้เราใช้ลูกบาศก์เดซิเมตรกับลิตรเหมือนกัน ลูกบาศก์เซนติเมตรกับมิลลิลิตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ แปลงมาโดยการเอา 0.4 คูณด้วยอะไร อยากแปลงเป็นอะไร ลูกบาศก์เดซิเมตรก็คูณด้วย 22.4 ได้เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ 4 46 ใช่ไหม ใส่6ทด1 4 2 เป็น 8 เป็น 9 4 2 เป็น 8 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 8.96 นะครับ 8.96 โอเค หน่วยเป็นเดซิเมตรกำลัง 3 ตอบข้อ 4 เสร็จแล้ว ต่อไป 95 นะครับ อ่านโจทย์แร่ชนิดหนึ่งประกอบด้วยนะครับ อันนี้อ่านว่า iron 2 sulfide และสิ่งอื่นๆ หมายความว่าสมมติเป็นก้อนแร่ นี่เป็นก้อนแร่นะครับ แล้วในนี้ มี iron 2 sulfide อยู่นะครับ ซึ่งไม่ทำปฏิกิริยากับกรด หมายความว่าตัวอื่นไม่ทำนะครับ มีแต่สารนี้ทำแหละ เมื่อนำแร่นี้มา 20 กรัม โอเค แร่นี้ 20 กรัม ต้มกับกรด ต้มกับกรด ซึ่งมีปริมาตรมากเกินพอ นะครับ ปฏิกิริยาสิ้นสุด ปรากฏว่าได้แก๊ส ตัวนี้ทั้งหมด 3.4 กรัม จงคำนวณหาว่า แร่นั้นประกอบด้วยตัวนี้ร้อยละเท่าใด นะครับ เขาบอกว่าถ้าสมการการเกิดปฏิกิริยา อันนี้ให้ไปแล้ว โอ้ใจดีมาก นะครับ เราก็ต้องดูว่าเขาดูหรือยัง นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือตัวนี้นะครับ เราต้องรู้ว่าตัวนี้เท่าไหร่ แล้วเราต้องรู้ด้วยว่าในหน่วยของกรัมด้วย นะกี่กรัม จะหามาได้ยังไง ก็ต้องหาจากสมการนี้แหละครับเด็กๆซึ่งโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับ ก็คือโจทย์บอกว่าอันนี้ดุลหรือยัง ดุลแล้วเนาะ1ต่อ1เท่ากันหมดนะครับ ก็จะเป็น1ต่อ1ต่อ1ต่อ1นะ จากนั้น โจทย์บอกว่าสารเนี้ยนะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น 3.4 กรัม แสดงว่าเป็นตัวนี้ 3.4 กรัม แล้วเราอยากรู้ตัวไหน ก็คือตัวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยากรู้ว่านี้มีค่าเท่าไหร่ แสดงว่าเราโยง เทียบอย่างนี้ แต่ก่อนจะเทียบเอา 3.4 เทียบไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อน ต้องเปลี่ยนเป็นโมลก่อน เปลี่ยนเป็นโมลแน่นอนก็ต้องรู้ว่า สารนี้มี MW ก็คือมวลโมเลกุลใช่ไหม เท่าใด ต้องกำหนดมานะครับ ไฮโดรเจนเป็น 1 S เท่ากับ 2 Fe เท่ากับ 65 เนาะโอเคงั้นตัวนี้ก็จะเป็น โอ้ย32 32นะครับ32บวก2เป็น34อ่ะเลขใกล้กันแสดงว่าถ้าเทียบเป็นโมลก็คือ 3.4 หารด้วย34เป็นเท่าไหร่ครับ 0.1 งั้นตัวนี้เป็น 0.1 โมล เทียบมาฝั่งนี้ได้หรือยังโมลเทียบได้แล้วดูจากอัตราส่วนข้างบนแน่นอน มันเป็น1ต่อ1งั้นตรงนี้ก็ได้กี่โมลครับเทียบเท่ากัน ก็คือ 0.1 โมล โอเคพอเราได้มาแล้วใช่ไหมทีนี้ได้มาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย โยงมาหา ตรงนี้ครับ ในการที่เราจะเทียบเป็นร้อยละเนื่องจากว่าแร่ที่เรามาเนี่ย20 กรัม นะครับ อยากรู้ว่ามีไอรอน2ซัลไฟด์เนี่ยกี่กรัมแต่ว่าเราคำนวณมาแล้วได้เป็นโมลใช่ไหม เราก็แค่เปลี่ยนโมลเป็นกรัมนะครับเพราะฉะนั้น MW ต้องเอามาเลยการเปลี่ยนโมลเป็นกรัมก็คือเอาโมล คูณด้วย MW เพราะฉะนั้น จะเป็น 0.1 คูณด้วย MW ก็ได้เป็นกรัมออกมา โอเคไหมแต่ MW คือตัวนี้ลองคิดดู Fe 65 บวก 32 6 97เนาะประมาณ 97 นะครับ อันนี้เป็น 97 MW เนาะ ก็จะได้เป็น 97 คูณด้วย 0.1 ก็เป็น 9.7 โอเคแสดงว่ากรัมที่เราได้ตัวนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ 9.7 กรัม ทีนี้เขาบอกว่าจงคำนวณว่าแร่นั้นประกอบด้วยไอรอน2ซัลไฟด์ร้อยละเท่าใดเราก็ต้องเทียบเป็นร้อยละก่อนก็คือ ในทั้งหมดมันมี 20 แต่มันมีไอรอน2ซัลไฟด์อยู่ 9.7 ก็จะเป็น 9.7 ส่วนทั้งหมดคือ 20 คูณด้วยอะไร 100 เทียบเป็น 100 นะครับ ก็จะได้เป็นตัดเป็น 5 5 คูณเข้าไป 5 7 3 5 ใส่ 5 ลด 3 9 5 4 5 4 6 4 7 4 8 นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละออกมาคำตอบนะครับคือ 48.5% นะครับหรือร้อยละ 48.5 นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ 95 ต่อไป <coughs> ข้อนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับถ้าเราเจอนะ ไม่ต้องตกใจถ้าเราเห็น2สมการแสดงว่าปฏิกิริยาของเขามี2ขั้นตอน มี2ขั้นตอนหมายความว่ายังไงหมายความว่าขั้นที่1สารตั้งต้นเกิดผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับพวกนี้ อาจมีตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายตัวนะครับ มาเกิดปฏิกิริยาต่อนะครับอย่างข้อนี้สารเนี้ยนะครับ NO2 เนี่ยมาเกิดปฏิกิริยาต่อก็ได้ผลิตภัณฑ์อีก ชุดหนึ่ง โอเคไหมเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือว่าก่อนที่เราจะ เทียบนะครับให้เราหาผลิตภัณฑ์นะครับที่ นำมาเกิดปฏิกิริยาต่อ นะครับจุดเชื่อมโยงอย่างเช่นตัวนี้จุดเชื่อมโยงนะครับแล้วนะครับดุลตัวเลขนะครับ สัมประสิทธิ์ให้เท่ากัน ก็คือตัวนี้นะครับเป็นเลข 4 แต่หน้าตัวนี้ตัวเดียวกันเนี่ยเป็นเลข 1 ยังไม่เท่ากัน ให้เราดุล ทีนี้การดุลมีหลักการนิดนึงก็คือบางคนบอกครูก็คูณ4เข้าไป ตรงนี้เท่ากันแล้ว ใช่ครับถูกต้องแต่การคูณเนี่ยระมัดระวังนิดนึง ในการคูณเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องคูณทุกตัวในนี้เลย คือคูณทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็น 4 คูณเข้าไปนะเป็นตัวนี้นะหน้าตรงนี้เป็น 4 เดี๋ยวเขายกมากันเป็น 4 4 คูณตัวนี้เดิมมี 2 อยู่แล้ว 4 คูณ 2 ก็ต้องเป็น 8 อันนี้เป็น 1 ก็ต้องเป็น 4 อันนี้เป็น 1 ก็ต้องเป็น 4 อันนี้ก็ต้องเป็น 4 โอเคไหมเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็จะตรงกับตัวบน อันนี้ก็ 4NO NO2 ไนโตรเจนไดออกไซด์ตัวนี้ก็เป็นไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับ โอเค ทีนี้หลังจากนั้นเราก็สามารถเทียบอัตราส่วนได้เหมือนเดิมปกติ เดี๋ยวอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ จากโจทย์บอกว่าจากสมการต้องเผาตัวนี้กี่กรัมนะหน่วยเป็นกรัมนะ จึงจะได้นะครับ จึงจะได้สารนี้คือไอโอดีนนะครับไอโอดีน 1.21 คูณ 10 ยกกำลัง 22 โมเลกุล แสดงว่าสารที่เกี่ยวข้องมีกี่ตัว 2 ตัว ถ้าเกี่ยวข้องกี่ตัวดึงมานะครับ ดึงมาให้เราดึงจากสมการเคมีตัวนี้ครับ อันนี้คือดึงจากขั้นตอนที่ 1 นะ คือตัวนี้ให้ดึงลงมาครับเป็น 2PB NO3 ห้อย 2 อย่างนี้ ต่อนะครับก็คือเทียบกับตัวที่เราต้องการคือตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยให้เราเอาเลข 4 เข้ามาด้วยนะ เพราะว่าเราดุลไปแล้ว ถ้ามีเลขสัมประสิทธิ์เอาเลขสัมประสิทธิ์มาด้วยนะครับ ก็จะเป็น 4 I 2โอเคไหม นี่คืออัตราส่วนที่ได้ เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์อัตราส่วนของโมลก็จะเป็น2 ต่อ 4 เห็นไหมครับ เรียบร้อย จากนั้นโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการรู้ตัวนี้ใช่ไหม และโจทย์ให้ตัวนี้มาใช่ไหมให้มาในรูปของอะไร โมเลกุล เห็นไหมโมเลกุล เอาโมเลกุลเทียบเลยไหมยังไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อนเสมอที่เราเคยทำมา เปลี่ยนเป็นโมลก่อนค่อยเทียบมาเปลี่ยนเป็นโมลกัน ทีนี้การเปลี่ยนเป็นโมลเราต้องจำไว้เลยนะครับ สารทุกชนิด 1 โมลจะมีความสัมพันธ์กับเลขอะโวกาโดนะครับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลเสมอ แสดงว่าเอ้ยถ้ามีเท่านี้โมเลกุล จะเป็นกี่โมลทำยังไงก็เอามาหารใช่ไหมครับ เอา 1.21 นี่นะ คูณ 10 ยกกำลัง 22 นะ ทั้งหมดเลยนะ หารด้วยเลขอะโวกาโดเพื่อหาเป็นโมลออกมานะครับ เพื่อหาเป็นโมลออกมา ก็จะได้โมลออกมาอย่างนี้ โอเค อ่ะ วิธีกดก็กดตัวนี้ฟืบแล้วก็ตัวนี้ก็คูณกันแบบนี้เนาะอ่ะถ้าตัดกันก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็น 10 ยกกำลังลบ1ใช่ไหม21ลบ23เอ้ย22ลบ23 อันนี้กดเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูกดให้ ก็จะเป็นเท่าไหร่ 1.21 หาร 6.02 เท่ากับ 0.2009 เอา 0.2 ก็พอ นะครับ โอเคไหมจากนั้นทำให้เป็นตัวเดียวกันก็คือ 0.2 คูณตัวนี้ก็คือลบ1ใช่ไหม อยากให้หายไปคือเลื่อนจุดไปข้างหน้าก็จะเป็น 0.02 โมล อ่ะ ได้เท่านี้นะ แสดงว่าตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นโมลได้ 0.02 โมลนำไปเทียบครับ เทียบมาตัวนี้ อันนี้เป็น4ต่อ2ใช่ไหม แสดงว่ามันก็น่าจะลดลงครึ่งหนึ่งป่ะ4ไปเป็น2หาร2เนาะ งั้นตัวนี้ก็น่าจะหาร2ด้วย ก็จะกลายเป็น 0.01 โมล ได้ออกมาแล้ว นะครับแต่เรายังตอบไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรบางคนบอกครูเจอช้อย 0.01 โมลตอบปั้งเลยไม่ได้นะครับ ต้องกลับมาดูว่าโจทย์ต้องการให้เราตอบเป็นหน่วยอะไร ในข้อนี้โจทย์ต้องการให้ตอบเป็นหน่วยกรัมแล้วก็แปลงเป็นหน่วยกรัมของสารนี้นะครับก็ไม่ยากครับก็แค่หาอะไรครับ MW ของ ตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งมันก็จะใหญ่หน่อย ก็ไม่เป็นไรโจทย์ให้มาหมดไหม ยังไม่หมดให้ n มาด้วยนะครับครูกำหนดให้ แล้วก็ O มา 16ทำบ่อยๆแล้วก็จะจำได้นะครับ เพราะฉะนั้น PB ตัวนี้คือ207ใช่ไหม207O N ตัวนี้มี2ข้างนอกเอา2คูณเข้ามาด้วยครับมี n 2ตัวนะแสดงว่า n 1ตัวนี่คือ14ใช่ไหม2ตัวนี้ก็เป็น28อันนี้16อันนี้มี6ตัว6ตัวนะ เพราะตัวเดียว16 6ตัวก็จะเป็น6 6 3 16ใส่6ลบ3เป็น9อ่ะ บวกกันก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็น135เนาะ235 135บวกกับ96เป็น1ทด1 3 3โอเค331ได้แล้วครับ MW เท่ากับ331บวกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นจาก 0.01 โมลเราเปลี่ยนเป็นกรัมดูสิ ก็ทำยังไงครับเอา 0.01 คูณด้วย MW ใช่ไหม MW ของสารไหนก็คูณตัวนี้331เท่ากับ ก็เป็นจุดทศนิยมเลื่อนเอา2ตำแหน่งก็จะเป็น 3.31 กรัม นี่คือคำตอบ นะครับเพราะฉะนั้นตอบครับข้อนี้ จะต้องเผากี่กรัมก็ตอบว่า 3.31 กรัม โอเคไหม ครับวิธีทำก็ประมาณนี้แหละเทียบเอาแต่มันแปลงหน่วยเยอะเฉยๆนะครับ ก็แปลงตามเขานะครับไม่มีอะไรมาก ต่อไป 97 นะครับ จงคำนวณหามวลของแก๊สคลอรีน ในหน่วยกิโลกรัมตัวนี้เป็นกิโลกรัม ที่ต้องการในการเกิดคาร์บอนเตตระคลอไรด์คือสารนี้ ถ้าบางคนไม่รู้ชื่อเด็กๆให้เราสังเกตที่สูตรเคมีเอาไว้ว่าตัวนี้นะ ให้หาตัวนี้นะ ที่ต้องการใช้ในการเกิดตัวนี้ตัวนี้5กิโลกรัม จากการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ เห็นไหมครับมี2สมการแสดงว่ามี2ขั้นตอน นะครับอันนี้จริงๆมันควรจะเป็น ขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2โอเค สังเกตดูก่อนขั้นตอนที่1มีอะไรบ้างมีสารนี้ บวกกับตัวนี้นะที่เราต้องการนะ เกิดเป็นสารนี้กับสารนี้ถูกไหม ถัดมาขั้นตอนที่2สารที่เป็นผลิตภัณฑ์ถูกนำมา เกิดปฏิกิริยาต่อถูกไหมเอาตัวนี้ตัวเดิมนี่แหละที่เกิดขึ้นเอามาทำอีก นะครับตัวนี้ เพื่อให้เกิดเป็นตัวนี้กับตัวนี้สังเกตนะครับตัวนี้เนี่ย เกิด2ที่เลย นะครับการที่เกิด2ที่มันดีไหมดีถ้าเป็นสิ่งที่เราต้องการแสดงว่า เราเนี่ยนะครับ สามารถ ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สองรอบ นะครับในแต่ละกระบวนการทีนี้ก่อนที่เราจะทำนะครับเราก็ต้องเป็นไงครับดุล ตัวที่มันเป็นไงครับ ถูกเอามาทำ2ขั้นตอนนี้ตัวที่มันเชื่อมโยงกันนี้นะครับแบบนี้ นะก็คือจากผลิตภัณฑ์มาเป็นสารตั้งต้นนะครับให้เท่ากันซะก่อน เท่ากันยังไงครูตัวนี้หน้าตัวนี้มันเป็นเลข8แต่ไอ้หน้าตัวนี้มันยังไม่มีเลข ก็คือมันเป็นเลข1ต้องทำให้เท่ากัน ต้องทำให้เท่ากันทำยังไงคูณ8ทั้งหมดนะครับเวลาคูณ8ทั้งหมดนะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ก็จะเป็น8ตัวนี้ก็จะเป็น8 3ครูเขียนตัวนี้ครับ24นะ เป็น24แล้วนะ ตัวนี้หายไปแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น8แล้วตัวนี้ก็เป็น8ถูกไหม ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถเทียบกันได้แล้วนะครับ ต่อมาเราไปอ่านโจทย์แล้วไปดึงตัวที่เขาเทียบ ที่เขาต้องการมานะครับเริ่มจากจงคำนวณหามวลของแก๊สคลอรีนแสดงว่าแก๊สคลอรีนเนี่ย ถูกใช้แน่ๆ ใช่ไหม แต่เราก็เอามาเขียนนะครับแก๊สคลอรีนอยู่ไหนอยู่นี่เอาเลขมาด้วยนะครับก็คือ24ถูกไหม เอาเลขสัมประสิทธิ์มาด้วย ต่ออะไรครับ คู่กรณีของเขาคืออะไรในการเกิดคาร์บอนเตตระคลอไรด์คือตัวนี้ ก็คือ CCl4 เรามาดูก่อน บางคนบอกว่าครูตัวนี้มี8แต่หนูเห็นตัวนี้อีกก็มี4จะเลือกใช้เลขตัวไหน นะครับ เราต้องจินตนาการก่อนว่า เขาต้องการ ให้เกิด5กิโลกรัม ฉะนั้น2กระบวนการนี้มันสามารถผลิตได้ใช่ไหมครับหมายความว่ากระบวนการแรกผลิตได้8โมลกระบวนการที่2ผลิตได้4โมลแสดงว่ามันก็เกิด12โมลเพราะฉะนั้นให้เราเอารวมกันครับ ถ้าเราเจอนะ ถ้าเราเจอเหมือนกันหลายๆสมการเอารวมกันเลยตัวนี้ก็จะกลายเป็น12ครับก็เกิดจาก8บวก4เพราะมันเป็นสารตัวเดียวกันโอเค ฉะนั้นเราจะได้อัตราส่วนเทียบแล้วครับก็คือ24ต่อ 2ต่อมาโจทย์ต้องการ โจทย์ให้ตัวเลขอะไรมาบ้างตัวนี้ใช่ไหม5กิโลกรัมเลยนะ5กิโลกรัมและแสดงว่าโจทย์ต้องหาตัวนี้แน่ๆเพราะว่ามัน ต้องหาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ถูกต้องครับเขาต้องการให้หาโมลตัวนี้ แต่บอกว่าครูมัน5กิโลกรัมนี่มันก็เยอะนะปกติเราใช้เป็นกรัมใช่ไหมถูกต้องครับงั้นเราต้องแปลงก่อน5กิโลกรัม เป็นกรัมเท่ากับเท่าไหร่ครับ 5,000 กรัมเพราะว่าอะไร1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,000 กรัม โอเคไหมอันนี้ จำเอาไว้ใช้นะครับ จากนั้นเราได้กรัมแล้วครูถนัดแล้วถึงทำยังไงก่อนเทียบต้องเปลี่ยนเป็นโมลซึ่งตัวนี้เปลี่ยนเป็นโมลต้องใช้อะไร MW ของ คาร์บอนเตตราคลอไรด์ถูกไหม โจทย์ให้อะไรมาโจทย์ยังไม่ให้ครูกำหนดเลย C12 Cl 35.5 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คิด นี่จะได้เท่าไหร่12อันนี้71คูณ242 154ครูคิดออกมา154แสดงว่าตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเป็น 5,000 หารด้วย154ถูกไหม แล้วเท่าไหร่ล่ะ โอ้กดผิด ก็คิดเลขมา 5,000 หารด้วย154เท่ากับ 32.467 ก็คือ32สมมติครูปัดง่ายนะครูเอาเป็นแค่ 32.5 แล้วกัน ครูเอาเลขง่ายๆเลย ได้แล้ว เป็น 32.5 โมล โอเค จากนั้น เราก็เทียบมาได้อย่างพอเป็นโมลเราเทียบได้ไหมเทียบได้โดยที่เทียบจากอัตราส่วนตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นคู่มันก็คือ12ต่อ24 12ต่อ24สังเกตนะมันเพิ่มขึ้นเป็นไง2เท่าแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องคูณ2ด้วยถูกไหม 32.5 คูณ2เป็น ประมาณ5อันนี้คูณ2เป็น2 2 15แล้วก็6ประมาณ65โมล นะครับ65โมล เพราะฉะนั้น65โมลที่ได้เนี่ยเราจะตอบได้ไหมครับ ตอบได้ไหมยังไม่ได้อีกนะเหตุผลเพราะอะไรเพราะโจทย์ต้องการให้คำนวณ หาโมลคลอรีนในหน่วยของกิโลกรัม แต่เราได้มาเป็นอะไรแล้วเป็นโมลแล้วเราต้องแปลงไปเป็นอะไรก่อนทีนี้เป็นกรัมต้องใช้อะไร ใช้ด้วย MW ก็คือคูณด้วย MW ของสารตัวนี้ ทีนี้สารตัวนี้มี MW เท่าไหร่ ก็คลอรีน2ตัว35ก็จะมาเป็น71งั้นเราก็จะหาโดยการใช้65นี่นะ คูณด้วย71ไปเลย นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นี่ 65 คูณด้วย 71 เท่ากับ 4615 4615 ก็จะเท่ากับ 4615 กรัม แต่ก็ยังตอบไม่ได้อีกเพราะอะไร เพราะว่าโจทย์อะไม่ได้ต้องการเป็นกรัม โจทย์ต้องการเป็นกิโลกรัม ก็เลยต้องหารพัน ก็จะกลายเป็น 4.615 หรือประมาณ 4.61 เพราะช้อยไม่มีไง ก็จะมีแค่ 4.61 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 โอเคนะ ต่อมา 98 ถ้าให้แก๊สมีเทนทำบอกตัวนี้ เผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ ของแก๊สออกซิเจน ก็คือเผาไหม้หมายความทำปฏิกิริยากันนั่นแหละครับ 48 กรัม จงหาว่าเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กี่กรัม ถ้าปฏิกิริยาที่เกิด คือดังต่อไปนี้นะครับ โจทย์ให้มาแล้ว ข้อนี้มันดีอย่างหนึ่งโจทย์มันดุลให้แล้วนะครับ โชคดีมากเห็นไหม แต่เราอะเวลาข้อสอบนะครูจะต้องให้พวกเราดุลเองนะ อันนี้คือวัดไหวพริบนะ ครูจะให้มาแค่นี้ ใครลืมดุลเนี่ยผิดเลย เพราะว่าเป็นโอเพนอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องรอบคอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดุล O ไฮโดรเจนแล้วกันไฮโดรเจน4อันนี้ไฮโดรเจนเติม2 O เป็น2เป็น3 4เติม2โอเค เท่ากัน เพราะอัตราส่วนที่ได้จะเป็น1ต่อ2ต่อ1ต่อ2โอเคไหม ทีนี้ข้อนี้มันแปลกอย่างนึงคือมันให้สารมา2ตัวเลย ก็คือให้มีเทน8กรัม ตัวนี้8กรัม กับ ออกซิเจนตัวนี้คือ48กรัม บางคนว่าครูก็บวกกันเลยสิได้ผลิตภัณฑ์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โจทย์ไม่ได้บอกว่า ทำปฏิกิริยาเป็นไปตามกฎทรงมวลเลยเนี่ย เราไม่สามารถเอารวมกันได้ แน่นอนอย่างที่เราเคยทำคือเราต้องแปลงเป็นอะไรก่อน แปลงเป็นโมลออกมาก่อน แล้วจะสังเกตง่ายขึ้น นะครับ โอเค ตัวนี้แปลงเป็นโมลก็เอา8หารด้วย MW ใช่ไหมC เท่ากับ12 ไฮโดรเจนเท่ากับ1 O เท่ากับ16ทำบ่อยๆจะจำได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ C 12 บวกไฮโดรเจน4ตัวเป็น16 ก็คือ8หาร16 ใช่ไหม8หาร16 เท่ากับ 8 1 8 2 0.5 โอเค ตัวนี้ 0.5 โมล ต่อมาตัวนี้ O 48 กรัม ก็จะเป็น 48 ส่วนด้วย MW ของ O ใช่ไหม O 2เนี่ยมี 16 ก็เป็น MW เท่ากับ 32 ก็คือหารด้วย 32 ประมาณ 1.5 นะครับ ออกมาก็เป็น 1.5 โมล ทีนี้แหละตัวนี้สำคัญไคลแม็ก ตรงนี้นะ ครูจะให้พวกเราหาสาร ครูจะบอกไม่ใช่ให้พวกเราหา ก็คือครูจะบ่งบอกให้เรารู้ว่าในการคิดขั้นตอนแบบนี้ ถ้ามันมีสาร2ตัวนี้ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือเราต้องหาสารกำหนดปริมาณ นะครับ สารกำหนดปริมาณคืออะไรครูบางคนบอก จำไม่ได้แล้ว สารกำหนดปริมาณคือสารที่ หมดก่อน เมื่อเราเทียบตัวใดตัวหนึ่งยกตัวอย่างเช่นนะดูนะ สมมติว่าเรามีสารเนี้ย 0.5 โมลใช่ไหม ในการทำปฏิกิริยาเนี่ยมันบอกว่าอัตราส่วนเป็น1ต่อ2ใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าตัวนี้มี 0.5 จะต้องใช้ตัวนี้จริงครูก็จะโยงว่าเป็นจริง จริงเท่ากับก็คือ1ต่อ2ก็คือจะเป็นเท่าไหร่ครับคูณ2ก็เป็น 1.0 ใช่ไหม โมล อันเนี้ยสังเกตเห็นง่ายๆก็คือ 1 ตัวนี้มี 0.5 จะใช้ตัวนี้กับแค่ 1 ใช้จริงแต่มันให้มา อันนี้คือให้มา ตอนเริ่มต้นเนี่ย 1.5 เห็นอะไรไหมครับ เราจะเห็นว่าที่ให้มา 1.5 เนี่ยใช้ไม่หมด นะครับการที่ใช้ไม่หมด สารที่เหลือตัวนี้จะไม่ใช่สารกำหนดปริมาณ สารกำหนดปริมาณจะเป็นตัวที่ใช้หมดซึ่งนั่นก็คือตัวนี้ แต่ตัวนี้จะกลายเป็น สารที่ เหลือแทน คือ O2 และเรารู้ได้ว่าเหลือเท่าไหร่ครับ เพราะเราใช้ไปแค่ 0.1 ก็คือเหลือ 0.5 โมลนะครับเวลาทำโจทย์แบบนี้ให้เราเข้าใจลึกซึ้งแบบนี้เลยสารกำหนดปริมาณคืออะไรสารที่เหลือคืออะไรและเหลือเท่าไหร่ โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเจอแบบนี้นะ เราให้เราคิดแบบนี้ก่อนนะครับเทียบกันไปกันมาทีนี้บางคนบอกว่าครูถ้าผมเทียบตัวนี้ล่ะสมมติถ้าผมเทียบตัวนี้มาได้ไหมได้นะครับ ลองเทียบจากความจริงนะลองเทียบกลับมา ตัวนี้2เทียบมาเป็น1 2ต่อ1ใช่ไหมถ้าเป็น 1.5 มันก็ต้องถูกหารครึ่งลงมาก็จะเหลือเป็น 0.75 นะครับถูกไหม ซึ่งถ้าเราใช้ตัวนี้หมดนะครับการที่เราสมมุติให้ตัวนี้หมด 1.5 โมลจะต้องทำปฏิกิริยากับสารเนี้ย 0.75 โมลซึ่ง ตอนเริ่มต้นมันพอไหม ไม่พอมันมีแค่ 0.5 เห็นไหมครับแสดงว่าสารที่หมด ก่อนหรือสารที่ไม่พอ สารนั้นแหละคือสารกำหนดปริมาณมันก็บ่งบอกมาว่าสารนี้เป็นสารกำหนดปริมาณเหมือนเดิม นะครับยังไงเราก็ต้องเอามาคิดตัวนี้เหมือนเดิมพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเอาสารนี้เป็นสารกำหนดปริมาณเราก็ต้องมาคิดใหม่ เราก็ต้องมาโยงตัวนี้ใหม่เหมือนเดิมว่าโอเคงั้นเราให้เกิดตัวนี้เป็นตัวกำหนดปริมาณแสดงว่าตัวนี้ใช้จริงก็เลยเทียบกลับมา1ต่อ2แสดงว่า 0.5 ก็เป็น1โมลเห็นไหม แสดงว่าตัวนี้ต้องใช้แค่1โมล ที่ให้มา 1.5 จะเหลือ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นพอเรารู้สารกำหนดปริมาณนะครับเราเทียบตัวนี้นะครับได้แล้วยังเทียบตัวนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมาเทียบตัวนี้ได้ด้วยนะครับให้เราใช้สารกำหนดปริมาณเนี่ย เทียบตัวที่เหลือทั้งหมด ครับ แสดงว่าสมมติว่านี่เป็น1ต่อ2ต่อ1ใช่ไหม ถ้าเราโยงมานี่เฮ้ย1ต่อ1แสดงว่าอันนี้ 0.5 ตัวนี้ก็ต้อง 0.5 ถ้าโยงมานี่อันนี้1อันนี้2อันนี้ 0.5 อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น1เห็นไหมเราจะรู้สารทุกตัว โอเคเนาะเพราะฉะนั้น เราจะหาอะไรในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาการเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กี่กรัมใช่ไหม คาร์บอนไดออกไซด์คือตัวไหนตัวนี้เราได้เป็นกรัมหรือยังยังเราได้เป็นโมลออกมา เพราะฉะนั้นเราได้เป็นโมลออกมาเราก็แค่ทำเป็นกรัมแค่นั้นเองนะครับทำเป็นกรัมทำยังไง เอา 0.5 มาคูณด้วย MW นะครับของอะไรครับ คาร์บอนไดออกไซด์จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น MW ของคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ครับ CO2 CO2 12 บวก 16 คูณ 2 32 32 บวก 12 เป็น 44 คูณด้วย 44 จะเป็น 22 นะครับ เป็น 22 หน่วยเป็นกรัมคำตอบตอบข้อ 2 ครับ โอเคไหมอันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ EP ต่อมาข้อ 99เดี๋ยวครูตัด EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปไปต่อ นะครับโอเค